นาซีเก้าสิบ สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวจาก Suzuki Swift ใหม่มาฝากนะครับ ซึ่ง Swift ใหม่นี้ก็จะมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ ซึ่งมีชื่อรหัสในอินเดียว่า วาย อี ดี Maruti Swift อันนี้เรียกไปทีละตัวอักษรนะครับ อย่าไปเรียกรวมกันนะ วาย อี ดี มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรใหม่ เสริมด้วยเทคโนโลยีไฮบริดของทาง Toyota นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ Suzuki Swift ใหม่นั้นกลายเป็นรถที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากที่สุดคันหนึ่ง ซึ่งแน่นอนก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Suzuki และ Toyota ในด้านเทคโนโลยี ตามรายงานจากแหล่งข่าวต่างประเทศนะครับ ก็ได้ระบุว่าขุมพลังไฮบริดนี้จะวิ่งได้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับไฮบริดตัวนี้นะฮะ โดยผ่านการรับรองจาก เอ อาร์ เอ ไอ นะครับ นี่ก็เป็นตัวย่อนะครับ ไม่ใช่ชื่อหมวกกันน็อกนะ ซึ่งก็ย่อมาจาก Automotive Research Association of India ซึ่งก็แปลว่าสมาคมวิจัยยานยนต์แห่งอินเดียนั่นเองนะครับ และมีการคาดการณ์ว่า Swift สองพันยี่สิบสี่ ใหม่จะมีการออกแบบที่มีเชิงมุมมากขึ้น และอาจจะมีการใช้แพลตฟอร์ม Heartect นะครับ ที่ได้รับการดัดแปลงมา นอกจากนี้อาจจะอัดแน่นไปด้วยระบบสาระบันเทิงต่างๆ Smarty Play Protect Plus ใหม่ มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนล่าสุด ระบบช่วยเหลือด้วยเสียงของ Suzuki และ โอ ที เอ หรือย่อมาจาก Over the Air ส่วนรูปหน้าปกคลิปและรูปเนื้อหาในคลิปทั้งหมดครับ ก็เป็นแค่รูปภาพประกอบนะครับ ซึ่งยังเป็นเวอร์ชั่นตัวเก่าอยู่นะ ยังไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ และก็มีการคาดการณ์ว่า Swift สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ในรุ่น Hybrid Hatchback นั้นจะมีราคาสูงขึ้นไปอย่างแน่นอน และก็คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ และนี่ก็เป็นข่าวจาก Suzuki Swift Hybrid ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ในตลาดอินเดียนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ณ ตอนนี้ Suzuki Ertiga Hybrid ก็ได้เข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการโชว์ตัวในงาน Motor Expo ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับ Swift Hybrid ใหม่นะ และสำหรับข้อมูลและแหล่งข่าวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่เสียสละเวลาในการรับชมกันด้วยนะครับสำหรับนาซีเก้าสิบลาไปก่อน สวัสดีครับ